วันนี้โปรโมเตอร์สอสมหมายก็นั่งอยู่ข้างหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยนะครับ เก่าๆนะครับ ช่วงนี้ก็คลิปนี่เยอะหน่อยนะ ช่วงนี้นี่ก็มีเวลานะครับตามมาตัดต่อหรือว่าหาคลิปดีๆคลิปมันๆนะครับ ที่ร้องขอเข้ามานะครับ ถ้าผมหาเจอเนี่ยนะครับ ผมก็จะมาลงให้ วันนี้ย้อนไป ช่อง7สีนะครับ ช่อง7สี เป็นคู่มวยฮอตฮิตในยุคนั้นนะครับ ไฟแดงที่เห็นในจอนี่คือเจ้า โอโรโนซากามิโอโรโนอีมิเนนแอร์นะครับ คู่ชกนะครับเป็นมวยดังฝั่งของเวทีมวยราชดำเนินวันนี้ข้ามฟากข้ามวิกมาต่อยครั้งแรกนะครับข้ามมาต่อยกับเจ้า โอโรโนก็คือเจ้าจอมโหดสอสมหมายนะครับ ผู้ห้ามบนเวทีนะครับเป็นรุ่นเก่าเก๋ากึกนะฮะสุรัตน์สร้อยกระจ่างฮะบนเวทีผู้ห้ามบนเวทีในวันนั้นนะครับชกกันที่ช่อง7สีคู่นี้ต่อยกันได้แบบชนิดที่ว่าดุเดือดเลือดพล่านนะครับจนต้อง เอาคลิปมาลงอีกนะครับ คู่นี้ก็ ก่อนชกนี่มีกระแสต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะฮะจอมโหดนี่ประเภทโอ้โหบูสู้ดีฮะตัดล่างโอโรโน่ล้มลงไป โอโรโน่นี่เป็นมวยศรีสะเกษนะจังหวัดศรีสะเกษส่วนจอมโหดนี่พรหมคีรีนะครับนครศรีธรรมราช ใต้อีสานฮะ ถือว่าเป็นมวยพันบูพันแกร่งด้วยกันทั้งคู่แหละนะครับ จอมโหดนี่ดังอยู่ฝั่งราชดำเนินอ่ะเป็นมวยของน้ำหมายอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นมวยรุ่นแรกหรือไม่ก็รุ่น2นะของน้ำหมายนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะค่ายอยู่ตรงบ้านผมเนี่ยนะตลาดบางกะปิเนี่ยซอยธนาคารเนี่ยนะครับ สอสมหมายนะครับ โอโรโน่ก็ซ้อมอยู่อีมิเนนแอร์นะครับ เขาบอกเป็นพี่น้องกับสถานฟ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ฮะตรงนั้นนะครับ สนุกฮะ ภาพคมชัดเปี้ยเลยนะฮะ ก็ช่องเจ็ดสีเนี่ยเป็นถ้ามีลิขสิทธิ์ มีช่องอยู่ข้างบนเนี่ยบางทีผมไม่อยากเอามาลงนะมันมีลิขสิทธิ์นะครับบางทางบางทีมันทำให้ช่องผมโดนบล็อกนะฮะ คู่นี้นี่โอ้โหจอมโหดเนี่ยฮะตามสไตล์เลยฮะเตะขาต่อโอ้ย <laughs> จอมโหด มีลูกศอกกลับด้วยนะเนี่ยจิ้มหมัดจ้วงหมัด 1-2 ฮะจอมโหดตีเข่าซ้ายไปทีนึงนะครับ แซ่จ้องไม่มีอะจอมโหดรายนี้นี่ชื่อก็บอกแล้วจอมโหดนะครับจะมายืนคุยยืนจ้องนี่ไม่ใช่ฮะนะครับ จอมโหดนี่มันต้องบู๊อย่างเงี้ยฮะจอมโหดส่วนโอโรโน่นี่ก็ดาวดังของช่องเจ็ดสีเขาเลยในชั่วโมงนั้นนะฮะต่อยกับพวกดาวอังคารนะครับปอบริลักษ์นะครับหลายตัวนะครับต่อยกับมวยดีๆหลายตัวเลยนะฮะ สำหรับเจ้าจอมโหดอ่ะเป็นดาวดังของทีวีสีในชั่วโมงนั้นนะครับ ส่วนจอมโหดนี่ก็ ดาวดังของฝั่งราชดำเนินนะครับมวยดีๆมวยเอกต่อยมาเยอะหลายตัวนะครับสำหรับเจ้าจอมโหดนะครับ เตะขาลูกนี้โอโรโน่ถีบยันซ้ายไปทิ้งจอมโหดต้นๆไม่มีเป็นต่อฮะลายนี้นี่ เนี่ยจ้วงติ้วจ้วงเข้าไปเนี่ยเด้งซ้ายฮะจอมโหด เด้งซ้ายอีกทีนึงนี่ยกแรกนะครับเนี่ยหมดยกครับหมด1ขึ้น2ครับจะตามต่อยกที่2ครับ ยกที่2ครับยกที่2ครับตามมันต่อครับยกแรกนี่พอหอมปากหอมคอครับยกที่2ฮะ จอมโหดครับเปิดเกมมายก2นี่แกจับเลยฮะ โอ้ยโอโรโน่ฮะยัดด้วยเข่าซ้ายต่างโอ้ยงัดศอกขวาจอมโหดเด้งตีหน้าขาทิ้ง ดูไปเรื่อยๆฮะโอ้ยบวกศอกกันครับต่างคนต่างโดนครับ เด้งหน้าขาครับ จอมโหดนี่แก ตีหน้าขาส่วนโอโรโน่นี่ยัดหน้าท้องอะ หน้าท้องกับหน้าขาใครจะอยู่ได้ครับ
มาแล้วครับจอมโหดมาตรงนี้
ยกที่2อ่ะโอโรโน่ไต่ขวาทิ้งจอมโหดเด้ง
ชื่อนะครับที่มีโอกาส
ขึ้นบนครับยังขึ้นไม่ได้โอโรโน่ไล่แขนไว้ข้างหนึ่ง จับเกี่ยวครับตรงนี้โอโรโน่ล็อกได้เปรียบครับ พยายามจะตียังตีไม่ได้ยัดเข่าซ้ายทิ้งจอมโหดก็เด้งหน้าขาตามสไตล์ครับ ตีไปเรื่อยครับ โอ้ยศอกครับโอโรโน่จอมโหดโดนไปหน้าสะบัดยัดเข่าซ้ายทีนึง โอโรโน่ กรรมการกดแยกครับ สนุกฮะคู่นี้ ตีโอโรโน่ จอมโหด ยัดซ้ายทีนึง โอโรโน่ยังไม่มีจังหวะโต้ครับพยายามจะโอ้ยยัดไส้ฮะ ยัดราคาทำเห็นนะโอโรโน่ได้ลูกชัดๆโอ้ยยัดขวาอีกทีนึง
เก็บได้ครับ ขาอ่อนนะต้นขาอ่อน
เข้มข้นฮะคู่นี้ ไล่แขนไว้โอโรโน่พยายามอยากจะยัดแต่ยังไม่ได้จังหวะยัดไส้อะขวางและแทงอะโอโรโน่ ประเภทขวางและแทงอะไฟนี้ ส่วนเจ้าจอมโหดนี่พยายามจะลัดล่างมั่งขึ้นบนมั่งต่อยหน้าต่อยท้องอะหลังมุมน้ำเงินครับ ตีหน้าขาไปเรื่อยก็เด้งฮะบีได้จังหวะแกเด้งบนครับ เจ้าจอมโหดโอโรโน่ขวางแล้วฮะจะตีได้หรือเปล่าฮะลูกขวางขวางแล้วตีเหน็บซ้ายเบาๆไปทีนึง ล็อกคนหนึ่งขวางคนหนึ่งฮะ ต้องอยู่ที่ว่าโอโรโน่จะยุบโอ้ยทุบท้องครับ โอ้ถึงตัวตลอดฮะ เจ้าจอมโหดฮะหายใจลดต้นคอครับ นัวเนียไปเรื่อยฮะยางแตกได้นะโอโรโน่โดนเยอะๆครับโดนหน้าขาเยอะๆนี่มันเคล็ดมันล้าได้อะนะครับมันส่งผลให้ปลายๆเนี่ย ยืนแล้วปวดขาได้นะครับเจ็บขาได้ โอ้โหโอโรโน่ลากมายัดซ้าย ลูดมาแทงเข่าซ้ายไม่ถนัด เด้งเข่าขวาพอได้โอ้ยโอโรโน่ หมดยกหมดยกหมดยกครับหมด2ขึ้น3เดี๋ยวตามต่อครับ ยกที่3อะ รอกันต่อเลยนะยกที่3ครับ จอมโหด เปิด ยังพูดไม่จบอ่ะเปิดยิมสอนเป็นของตัวเองเลยนะลูกศิษย์ลูกหาเยอะจอมโหดนะครับ ว่าเกมนะครับ โอโรโน่ครับพยายามตั้งรับอยู่ฮะไล่แขนได้เปรียบโอ้โหยัดแทงคาโชว์ลูกนี้จอมโหด โดนไปเต็มพุงเลยครับ ไล่แขนสู้โอโรแต่แกมีล้วงท้องด้วย จอมโหด พยายามจะขึ้นบนครับจับ ตีขวาไปทีหนึ่งตีซ้ายอีกทีหนึ่งฮะจอมโหด เด้งขวาโอ้โหตีหน้าขาอย่างเดียวเลยจอมโหด พยายามจะ ย่อโอโรโน่ลงมามีต่อยสลับเข้าไปจับเข้าไปล็อกครับ แกต่อยมวยลงทุนจริงๆอะจอมโหด ตีขวาครับ โอ้โหโอโรโน่ไล่แขนแล้วเสียบซ้ายตรงนี้โอโรโน่ยังดูดีนะ ดูหลังกองเชียร์มุมน้ำเงินนะ จอมโหดก็เสียบซ้ายทีนึงขึ้นบนได้โอ้ยโอโรโน่ขวางลูกนี้ ขวางฮะตีได้ไหมโอโรโน่ยังตีไม่ได้ฮะจอมโหดกระดื้อฮะ โอ้โหเสียบซ้ายแล้วขวางแล้วเสียบแล้วฮะโอโรโน่ โอ้ยโดนศอกจอมโหดหน้าสะบัดเลยฮะลูกนี้โดนศอกอีกทีนึง โอ้โหคนหนึ่งก็ตั้งรับเหนียวแน่นอีกคนหนึ่งก็เดินแบบบู๊สู้ดีเหลือเกินฮะหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยจอมโหดจ้วหัวแหลกศอกกันแล้วฮะ เอาว่าไปงัดศอกคนละที ใส่เข้าไป ต่อยกันไม่หยุดฮะ ผมไม่ได้ตัดต่อออกเลยนะครับนี่คือคลิปเต็มๆของโอ้ยโอโรไอ้เจ้าจอมโหดศอกซ้ายเต็มหน้าเลยแต่โอโรโน่นี่ยังเฉย ไล่แขนขึ้นไป ไล่แขนจอมโหดสู้โอโรโน่ไม่ได้นะสังเกตดูว่าการจับนะฮะแต่ว่าแกบู๊สู้ไปเรื่อยฮะ ทรงมวยไม่สนอ่ะผมชนคุณลูกเดียวอ่ะอย่ายุบอย่าย่นแล้วกันจอมโหดว่าอย่างนั้นครับ ขยันจริงๆจอมโหดโอโรโน่ได้เหลี่ยมได้ทรงมวยฮะลูกจับลูกอะไรได้เปรียบฮะนี่หลังมุมของ จอมโหด ขึ้นบน จับเกี่ยวเน้นเค้นตี นัวเนียไปเรื่อยจอมโหดต่อยสลับโอ้ยโดนศอกฮะแตกหรือเปล่าจอมโหดลูกนี้โดนรัว 1-2 1-2 เลย โอ้โหโอโรโน่ก็เหลือเกินฮะเห็นคู่ต่อสู้เพียงพำแกลูกหูกดมาแทงซ้ายแม่นี้จอมโหดสะดุ้งฮะ โอโรโน่ก็เหลือเกินฮะคู่ต่อสู้นี่โดนศอกเพียงพำนี่แกตามใส่เป็นชุดเลยฮะ โอ้โหอยู่แต่ยังเอาไม่อยู่นะจอมโหดขู่โคตรแข็งเลย โอ้โหโดนอย่างนี้ หมด3ขึ้น4โอ้โหโคตรมันเลยโคตรมันเลยครับ อย่าตามต่อยก4ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทางหน้าเพจทางหน้า YouTube ครับนะครับฝากกดแชร์ด้วยครับมวยอย่างนี้ไม่แชร์นี่ถือว่าใจดำครับ ยกที่4ครับยกที่4ครับโอ้โห3ยกนี่โคตรเดือดเลยฮะ ตามต่อยกที่4ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับมวยเก่าๆฮะถือว่าให้กำลังใจ ทางเพจทางทีมงานเรานะครับจะได้หาคลิปเก่าๆมันๆแบบเนี้ยนะครับมาให้เราชมกันนะครับโอ้โห3ยกโคตรเบียดเลยโคตรมันเลยฮะ ขออภัยพูดไม่เพราะนะครับแต่มันเป็นภาษามวยฮะนะไม่โลกสวยแล้วกันแต่ต่อยโคตรมันจริงๆฮะจอมโหดครับโดนอาวุธไปปลายยก3แต่ก็ยังอยู่ได้ฮะ จ้วงฮะ ยิ่งมากยกยิ่งแรงครับจอมโหดแต่อุ้ยโดนต่อยครับสถานฟ้าเจ้า โอโรโน่ จับในฮะโอโรโน่จอมโหดค้ำไว้ครับปีต่อยสลับหน้ามั่งท้องมั่งฮะ ผมโดนของคุณนี่อยู่ได้อะเดี๋ยวคุณโดนของผมมั่งครับจอมโหดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ไอ้นัวเนียไปเรื่อยครับ นัวเนียไปเรื่อยครับจอมโหด ต่อยขวาต่อยซ้ายเตะขาอีกทีหนึ่งจอมโหด ไฟนี้ได้อัดฉีด 160,000 บาทนะครับมีอัดฉีดนะครับระหว่างชกอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ 160,000 บาทนะครับ เจ้าจอมโหดข้ามวิกมาต่อยกับ ที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยโอ้โหเด้งฮะ มัน ลูกชัดๆเนี่ยจะอยู่ที่เจ้าโอโรโน่แต่ว่าลูกบูลูกสู้ลูกขยันเนี่ยอยู่ที่จอมโหดเดินไม่หยุดเลยฮะ เด้งฮะจับคอ ยุบย่นนิดก็เริ่มขึ้นบนฮะโอโรโน่โดนโอ้ยฟันศอกขวาโอโรโน่ ยัดครับ ตีโอ้โห อย่าหยุดอย่ายุบอย่าช็อตนะครับหมดเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะ โอโรโน่จอมโหดมันเอาตายนะครับเนี่ยอย่างนี้เนี่ย ตีท้องโอ้ยศอกสะบัดศอกซ้าย จอมโหดขึ้นบนจับได้ลากมาตีขวาไปทีนึง ตีซ้ายอีกทีนึงเริ่มนิ่งนี่โอโรโน่เริ่มนิ่งเหรอเริ่มนิ่งของผมดิถ้าเริ่มนิ่งก็เริ่มนิ่งเมื่อไหร่ก็ของผมดิ กองเชียร์หลังมุมน้ำเงินนะมาทั้งตลาดบางกะปิเลย ตีซ้ายไปทีนึง โอโรไอ้เจ้าจอมโหดนี่ไม่มีหยุดนะครับชนอย่างเดียว ชนอย่างเดียวครับจอมโหดเริ่มจับเริ่มติดโอโรโน่ออกอาวุธเริ่มเบาลงมีสะบัดศอกขวาช่วยโอโรโน่แต่หยุดไม่อยู่ฮะ หยุดไม่อยู่โอ้โห แกกินอะไรมานี่สมรักยังหล่อเลยสมรักคู่กับสมรสป่าชุนยังอยู่ฮะช่วงชั่วโมงนั้นยังเข้าช่อง7อยู่สมรัก ต่อยกันโคตรโหดเลย ลูกนี้อุ้ยลูดมาแทงซ้ายโอโรโน่จอมโหดไม่สนนะหายใจนี่ลดต้นคออย่างเดียว โอ้โหดีคนละแบบครับได้คนละอย่างฮะไม่ดูคู่นี้นี่เสียดายฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ โอ้ยโดนหมัดเมาโอโรโน่เมา สะบัดอะโดนหน้าสะบัดเลยโอโรโน่จอมโหดแกตื้อจริงๆอะ โอ้โหเตะผิดเตะถูกตีผิดตีถูกแกตีไปเรื่อยจอมโหดไม่มีย่อมีท้อหมด4ยกครับโอ้โหต่อยกัน ต้องตบมือให้ทั้งคู่ครับ เดี๋ยวตามต่อยก5ครับตามต่อยก5ครับ ยกที่5ครับดูภาพช้าหน่อย จอมโหดโอ้โหแกบูสู้ดีอะดูลูกจังหวะต่อยโอโรโน่นี่เมามีชุดหนึ่งบังเซถลาเหมือนกันนะ จะกดไม่ลงโอโรโน่กันเหนียวจริงๆเหมือนกันครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีอะ สิงห์เหนือกับเสือใต้นะครับคู่นี้ นี่ยกที่5ยกสุดท้ายอะ ยังเป็นรองอยู่นะโอโรโน่นะครับไอ้เจ้าจอมโหด4ยกนี่หมด4ยกยังเป็นรองอยู่นะครับยังเป็นรองอยู่ราคายังเป็นรองอยู่นะครับต้องไล่ยก5ดูว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ หมด3ยกนี่มีอัดฉีดเจ้าจอมโหดนี่160,000 บาทอะรวมๆกันมานะครับหลายเจ้านะครับวันนั้นนะครับถือว่าเยอะนะในมวยในสมัยนั้นนะครับอัดฉีดเป็นแสนในบนเป็นพี่เลี้ยงอยู่นี่คือสถานฟ้าช่วงวันนี้ยังชกอยู่ฮะยกที่5ยกสุดท้ายครับ ภาคผิดภาคถูกขออภัยนะ ผมไม่ใช่อาชีพนักภาคนี้นะครับผมภาคราคาต่อรองฮะ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ ใส่กันเข้าไปครับตามสโลแกนช่อง7อะ สุรัตน์สร้อยกระจ่างเรียกมาจับมือกันไอ้น้องยกที่5เต็มที่นะชกไป จอมโห หัวจิตหัวใจกระทำด้วยอะไรฮะจอมโหด1-5ไม่มีถอยเลยอะนี่ยก5ยังออกมาไล่ต่อยอยู่ฮะสะบัด จอมโหดร่างกายก็ดีมากอะช่วงนั้นต่อยไม่หยุดอะสาวไม่หยุดครับ โอโรโน่ก็ เดินแทงฮะโอโรโอ้ยแทงน่ากลัวเว้ยโอ้โหจับโอ้โห โอโรโน่ มาดิมาผมก็ไม่ถอยให้คุณอะโอโรโน่คุณมาผมไป นะจับในฮะโอโรโน่จับได้เปรียบลูกนี้ไล่แขนไว้ ตีซ้ายไปทีนึงโอโรโน่ ดันเข้าไปฟันที่ศอกขวาดันไปโอจบเตะขวาตามโอโรโน่ ต่อยกันไม่หยุดครับ โอ้หายใจกันทางไหนนี่ทั้งคู่เนี่ยโอ้โหจ้วงซ้ายจ้วงขวาจ้วงหน้าจ้วงท้องจ้วงไปเรื่อยครับ โอโรโน่เริ่ม จับเกี่ยวโอโรโน่ถ้าจะตีไม่ได้จอมโหดช่วงนี้กองเชียร์หลังมุมน้ำเงินฮะดูฮะดูเชียร์แรงมากฮะดูฮะ โอ้เชียร์สะใจแล้วมวยต่อยอย่างนี้นี่โอ้โหเชียร์หลังมุมแดงนี่ทำไมเงียบจัง ของมุมน้ำเงินนี่มาทั้งตลาดครับ โอ้จอมโหดโอ้ยเริ่มเลื้อยครับเลื้อยไปเรื่อยโอ้ยมีดูฮะดูกองเชียร์หลังมุมเมืองนะโอ้โหกดดันกรรมการอย่างแรงเลยฮะชี้บอกเชือกเชือกเชือก โอโรโน่ก็ไม่ตกใจนะคอยตั้งรับไปเรื่อยฮะดูว่าเขาจะออกยังไงครับ ชอบลูกขยันหรือเปล่าเนี่ยจอมโหดไปปลายยกมารวบมา มันมาตีได้นะครับปลายยก โอ้ โอโรโน่ก็ตั้งพอฮะชุดนี้พอเลยฮะจอมโหด ผ่านไม่ผ่านครับถ้าผ่านนี่ 160,000 บาทนะครับอัดฉีดไฟนี่ของจอมโหดนะ คุณว่าผ่านไหมครับ ต่างคนต่างโยกครับ หลังมุมน้ำเงิน หลังมุมน้ำเงินก็บอกพอเหมือนกันฮะ เอายังไงกันครับโอ้โหต่อยกันสนุกมากฮะ1 ถึง 5นี่บรรยายไม่ทันเลยออกอาวุธกันไม่หยุดนะครับ ต่างคนต่างพอฮะต่างคนต่างโยกครับแต่หลังมุมบรรยากาศนี่ น้ำเงินได้เปรียบชัดเจนฮะบรรยากาศการเชียร์นี่หลังมุมน้ำเงินนี่ได้เปรียบเลยนะครับ ตัวหนึ่งตัวต่ออีกตัวหนึ่งตัวไล่ฮะหมดยกครับหมดยกหมดยกหมดยกยกที่5ยกสุดท้าย ออกแบบไหนนะครับ จบคู่นี้ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับมวยรุ่นนี้ผมยังมีเยอะนะครับจะค่อยๆทยอยลงไม่ต้องขอเข้ามานะครับบางทีมันไม่มีอย่างที่ขอแล้วจะเสียอารมณ์กันติดตามแล้วกันว่าผมจะเอาอะไรมาลงเก็บใบคะแนนที่3หันไปชูมือไปที่ พลิกล็อกครับจอมโหดครับสอสมหมายไฟนี้ ชนะไปครับโอ้โหดูลีลาดีใจของแกฮะโอ้โหท่านรองในห้องส่งนี่เชียร์กันสนั่นนะในชั่วโมงนั้นนี่ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ